โซโลมอนเลือกคบฮีราม ฮีรามเป็นใคร เหตุการณ์นั้นเป็นยังไง เรามาดูด้วยกันครับ
CGN Thai.
สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับ พบกับรายการ Living Life รายการที่เป็นประโยชน์สำหรับทุกคนแน่นอน เพราะเราใช้พระวจนะของพระเจ้าเป็นรากฐานในการดำเนินชีวิต พบกับผมพรสวงจิตแจ้งศรีบานคริสตจักรตรัง จากพระคัมภีร์หนึ่งพงศษัตริย์บทที่ห้า ข้อหนึ่งถึงสิบแปด วันนี้ผมให้หัวข้อว่าพันธมิตรแบบฮีราม
หนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่ห้า ข้อหนึ่งถึงสิบแปด
ฮีรามกษัตริย์เมืองไทระได้ส่งข้าราชการของท่านมาเฝ้าซาโลมอน เมื่อท่านได้ยินว่าเขาได้เจิมตั้งพระองค์ไว้แทนพระราชบิดาของพระองค์ เพราะฮีรามเป็นสหายของดาวิดอยู่เสมอ และซาโลมอนได้ส่งพระดำรัสไปยังฮีรามว่า ท่านคงทราบอยู่แล้วว่า ดาวิดพระราชบิดาของเราไม่ทรงสามารถสร้างพระนิเวศสำหรับพระนามของพระยาเวห์พระเจ้าของพระองค์ได้ เพราะสงครามล้อมรอบพระองค์อยู่ จนกว่าพระยาเวห์จะทรงปราบศัตรูให้อยู่ใต้ฝ่าพระบาทของพระองค์ แต่บัดนี้พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพเจ้าทรงให้ข้าพเจ้าได้หยุดพักรอบด้าน ปฏิปักษ์หรือเหตุร้ายก็ไม่มี ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงประสงค์จะสร้างพระนิเวศสำหรับพระนามของพระยาเวห์พระเจ้าของข้าพเจ้า ดังที่พระยาเวห์ได้ตรัสไว้กับดาวิดพระราชบิดาของข้าพเจ้าว่า บุตรชายของเจ้า ผู้ที่เราจะตั้งไว้บนบัลลังก์แทนเจ้า จะสร้างพระนิเวศสำหรับนามของเรา ฉะนั้นบัดนี้ขอท่านสั่งให้ตัดไม้สนสีดาจากเลบานอนเพื่อข้าพเจ้า และข้าราชการของข้าพเจ้าจะสมทบกับข้าราชการของท่าน ข้าพเจ้าจะมอบเงินค่าจ้างข้าราชการของท่านแก่ท่าน ตามที่ท่านตั้งไว้ เพราะท่านทราบแล้วว่าท่ามกลางเรานี้ไม่มีใครรู้จักตัดไม้เหมือนชาวไซดอน ต่อมาเมื่อฮีรามได้ยินพระดำรัสของซาโลมอน ท่านก็ชื่นชมยินดียิ่งนัก และว่าสาธุการแด่พระยาเวห์ในวันนี้ ผู้ประทานบุตรชายที่มีปัญญาคนหนึ่งแก่ดาวิดให้อยู่เหนือชนชาติใหญ่นี้ และฮีรามก็ใช้คนไปยังซาโลมอนทูลว่า ข้าพเจ้าทราบข่าวที่ท่านส่งไปยังข้าพเจ้าแล้ว ข้าพเจ้าพร้อมจะทำตามที่ท่านปรารถนา ในเรื่องไม้สนสีดาและไม้สนสามใบ ข้าราชการของข้าพเจ้าจะนำไม้ลงมาจากเลบานอนถึงทะเล และข้าพเจ้าจะผูกแพล่องมาตามทะเล ถึงที่ที่ท่านจะกำหนดให้ และข้าพเจ้าจะให้พวกเขาแก้แพที่นั่น ขอท่านมารับเอา และขอท่านส่งเสบียงอาหารแก่วังของข้าพเจ้า นี่ก็สมประสงค์ข้าพเจ้าแล้ว ฮีรามจึงได้จัดส่งไม้สนสีดา และไม้สนสามใบให้แก่ซาโลมอน ตามพระประสงค์ทุกประการ แล้วซาโลมอนได้ประทานข้าวสาลีให้เป็นอาหารแก่วังของฮีราม สองพัน ตัน และน้ำมันบริสุทธิ์ สี่พัน ลิตร ซาโลมอนประทานอย่างนี้แก่ฮีรามทุกปี และพระยาเวห์ประทานสติปัญญาแก่ซาโลมอน ดังที่ทรงสัญญาไว้ และมีสันติภาพระหว่างฮีรามกับซาโลมอน และทั้งสองก็ทำสนธิสัญญากัน พระราชาซาโลมอนทรงเกณฑ์คนงานโยธาจากอิสราเอลทั้งหมด คนที่ถูกเกณฑ์มีจำนวน สามหมื่น คน และพระองค์ทรงใช้เขาทั้งหลายไปยังเลบานอน โดยผลัดเปลี่ยนเวรกัน ผลัดละ หนึ่งหมื่น คนต่อเดือน พวกเขาจะอยู่ที่เลบานอนหนึ่งเดือน และอยู่บ้านสองเดือน และอาโดนีรัมเป็นผู้ดูแลคนงานโยธา ซาโลมอนมีคนขนของหนัก เจ็ดหมื่น คน และคนสกัดหินในถิ่นเทือกเขา แปดหมื่น คน นอกจากนี้ยังมีข้าราชการผู้ใหญ่ของซาโลมอนอีก สามพันสามร้อย คน เป็นผู้ดูแลการงาน และเป็นหัวหน้าดูแลประชาชนผู้ปฏิบัติงาน พระราชาทรงบัญชา และเขาทั้งหลายได้สกัดก้อนหินใหญ่ล้ำค่าออกมา เพื่อวางรากฐานของพระนิเวศด้วยหินที่แต่งแล้ว ดังนั้นคนงานก่อสร้างของซาโลมอน คนงานก่อสร้างของฮีราม และชาวเกบาลก็ตระเตรียมไม้และหิน เพื่อสร้างพระนิเวศ
ในพระคัมภีร์ในตอนนี้เนี่ยนะครับเราจะสังเกตว่า ซาโลมอนเลือกคบ ฮีราม ฮีรามเป็นใครฮีรามนั้นเป็นกษัตริย์ของไทระ แล้วเคยมีพันเป็นพันธมิตรร่วมกับดาวิดมาตลอด ฮีรามรักดาวิดแล้วก็ฮีรามร่วมมือกับดาวิดหลายด้าน จากพระคัมภีร์ตรงนี้เนี่ยนะครับ ความสัมพันธ์ของฮีรามกับดาวิดดีจึงมาดีสมัยซาโลมอนด้วยถามว่า มาถึงรุ่นซาโลมอนทำไมซาโลมอนเลือกคบฮีรามเป็นพันธมิตรอันที่หนึ่งครับเพราะความสัมพันธ์ในอดีต ดาวิดกับฮีราม เจริญสัมพันธไมตรีกันมาดีมาก เรารู้ว่า ดาวิดเป็นแบบอย่างของความรักความจริงใจดังนั้นเองคนที่ดาวิดเลือกแน่นอนต้องดีหมดเลยนะครับดาวิดเลือกมาอยู่ใกล้ๆดังนั้นเอง ซาโลมอนไม่ไม่ได้ เรียกว่าไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายเลยไม่ต้องลังเลใจเลือกเพราะว่าเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับดาวิดพระคัมภีร์บอกว่าฮีรามรักดาวิดเสมอในข้อที่หนึ่ง ดังนั้นเองขอบคุณพระเจ้าเขารู้ว่าคนไหนจริงใจกับคุณพ่อของเขาก็ต้องจริงใจกับเขาด้วยเช่นเดียวกัน เพราะอะไรครับเพราะฮีรามเป็นคนที่รักพระเจ้า ถ้าเรามาสังเกตในตรงนี้ด้วยกัน ตอนสมัยสองซามูเอลบทที่ห้าข้อสิบถึงสิบเอ็ดคนอื่นเลือกจะเป็นศัตรูกับดาวิด แต่มีฮีรามเท่านั้นนะฮะศัตรูรอบข้างนะฮะที่อยู่รอบข้างของดาวิดเวลานั้นประเทศรอบข้างเลือกที่จะเป็นศัตรูกับดาวิดแต่มีเฉพาะฮีรามที่ไทระ เป็น เมืองที่คอยช่วยเหลือดาวิดดังนั้นเองมาความสัมพันธ์ในอดีตไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องลังเลใจอันที่สองครับเพราะแสดงความตั้งใจที่ดีต่อกันข้อสี่ข้อห้าจะสังเกตเลยนะครับว่าโซโลมอนพอเห็นแบบนั้นปั๊บก็เลยแจ้งนะครับข้อที่สามถึงข้อที่ห้าเลยบอกว่าผมจะสร้างนิเวศของพระเจ้านะครับแล้วก็พระเจ้าตอนนี้ให้เหตุการณ์รอบด้านไม่มีสงครามอีกแล้วเดี๋ยวผมจะสร้างนิเวศของพระเจ้า นะครับและข้อที่หกนะบอกว่า ขอช่วยตัดไม้สนสีดาแห่งเลบานอนให้ข้าพเจ้าข้าราชการของข้าพเจ้าสมทบพวกข้าราชการของท่านแล้วก็จะมอบเงินให้ตามที่ท่านบอกมานะครับมันเป็นความตั้งใจที่โซโลมอนเป็นแบบอย่างที่ดีจุดนี้นะครับทำงานด้วยกันนะฮะ แล้วแต่ฮีรามเสนอมาเลยแล้วก็ยังชมคุณภาพด้วยนะครับว่าคนของท่านนั้นยอดเยี่ยมมากนะครับและกันเอง โซโลมอนเลือกฮีรามเพราะว่าสามารถพูดตรงไปตรงมากันได้ตั้งใจ สามารถสื่อสารกันได้วันนี้นะครับ ถ้าเราจะเลือกใครสักคนเป็นผู้ร่วมงาน ทำงานด้วยกันก็ต้องให้เป็นคนที่มีความตั้งใจแบบเดียวกัน อันที่สามครับเพราะศรัทธาเดียวกันข้อที่เจ็ดบอกว่าและอยู่มาเมื่อฮีรามได้ยินถ้อยคำของโซโลมอนท่านก็ชื่นชมยินดียิ่งนักและว่าสาธุการพระเจ้าในวันนี้ผู้ประทานบุตรชายที่ฉลาดองค์หนึ่งแก่ดาวิด ให้อยู่เหนือชนชาตินี้ สำคัญในตรงนี้มากฮีรามชื่นชมโซโลมอนเพราะโซโลมอนเอาพระเจ้าโซโลมอนติดตามพระเจ้าสาธุการแด่พระเจ้าในวันนี้ผู้ประทานพระบุตรให้กับให้กับดาวิดขอบคุณพระเจ้าครับในจุดนี้ ทั้งสองคนมีศรัทธาเดียวกันโดยมีพระเจ้าเป็นอันที่หนึ่งเหมือนกันนะครับ เราสังเกตว่า เมื่อโซโลมอนเลือกฮีราม เลือกเพราะความสัมพันธ์กับดาวิดสัมพันธ์ในอดีตเลือกเพราะความตั้งใจที่มีต่อกัน เลือกเพราะศรัทธาเดียวกัน อันที่สามครับ ซึ่งยาวมากเลยตั้งแต่ข้อที่แปดจนถึงข้อที่สิบแปด ก็คือชีวิตที่แสดงออกมานะครับแสดงออกมายังไงครับ ข้อแปดข้อเก้าฮีรามพูดดีเทลงานเลยครับเดี๋ยวผมจะทำอย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะส่งคนไปอย่างนี้ แล้วก็จะส่งจากที่นั่นมาถึงที่นี่แล้วก็เดี๋ยวให้ท่านจับทำอย่างนี้ตรงนั้นมี detail งานหมดเลยนะซึ่งเราไม่มีเวลาพูดมากนะครับในจุดนี้แต่ข้อที่สิบพอสัญญากันแล้วก็ทำจริงครับส่งมาตามบอกทุกอย่างนะครับหลายคน detail มาเรียบร้อยไม่ส่งไม่ทำตามแต่นี่เขาส่งทำตามหมดเลยนะครับและข้อที่สิบเอ็ดโซโลมอนก็ สัญญาว่าจะให้ค่าจ้างโซโลมอนก็ให้ค่าจ้างครับข้าว สองพัน ตันน้ำมันบริสุทธิ์ สี่พัน ลิตรทุกปีนะครับจนกว่างานเสร็จนะครับแล้วก็ใช้แรงงานเยอะนะครับนับแสนคนที่จะต้องทำงานกัน และมีสันติภาพระหว่างฮีรามในข้อที่สิบสองบอกว่าพระเจ้าประทานสติปัญญาของโซโลมอนดังที่มีสัญญาไว้และมีสันติภาพระหว่างฮีรามและโซโลมอนทั้งสองคนก็ทำสนธิสัญญากันขอบคุณพระเจ้าครับมีสันติภาพงานก็เจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นข้อที่สิบสามถึงสิบแปดจะพูดถึงคนที่ ร่วมงานกันมากพอสมควรในจุดนี้ ดังนั้นเองเราเห็นว่า พันธมิตรแบบฮีรามนั้นน่าคบมากครับเพราะอันที่หนึ่ง มาจากความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดในอดีตอันที่สอง มีความตั้งใจแบบเดียวกันอันที่สามมีศรัทธาแบบเดียวกันและอันที่สี่ก็คือ สัญญาอะไรทำตามข้อตกลงทุกประการมันก็น่าคบกันครับคนประเภทนี้ไปกันได้อธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าให้ข้าหลายมีเพื่อนแบบฮีราม เป็นเพื่อนที่ มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกัน ตั้งใจดีต่อกันศรัทธาเดียวกันและกระทำตามที่ข้อที่ตกลงไว้เสมอ พระองค์เจ้าข้าโปรดให้ข้าหลายเป็นคนที่รักษา ความสัมพันธ์เช่นนี้ กับเพื่อนของข้าพงหลายตลอดวันคืนชั่วชีวิตอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนใจพรครับอยากจะขอเชิญพี่น้องกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม YouTube และ Facebook ของ ซี จี เอ็น ครับและสามารถแสดงความคิดเห็นหรือแบ่งปันพระพรที่ได้รับมาจากช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับขอใจพรครับ